จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมาน ร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการ พลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะ ดิฉันสาวลักษณ์อิทธิเวช ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะในรายการพลังใจครอบครัว ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นี้นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการสื่อสารกันในชีวิตคู่ตอนที่หนึ่งค่ะ อีกสักครู่นะคะเราจะกลับมาคุยกันในเรื่องนี้
ก็ไม่เคยมีใครจะมารักเรามากเท่ากับพระรักเราก่อน ทั้งที่เราไม่คู่ควรรับรักนั้นเลยไม่ควรไม่คู่ควรเลย พระองค์เท่านั้นเท่านั้นที่เป็นคนสำคัญสำหรับฉันไม่มีใครเท่าเทียม พระองค์เท่านั้นเท่านั้นผู้คอยตระเตรียมหนทางที่ดีสำหรับฉัน ก็ไม่เคยมีใครจะมารักเรามากเท่ากับพระรักเราก่อน ทั้งที่เราไม่คู่ควรรับรักนั้นเลยไม่ควรไม่คู่ควรเลย พระองค์เท่านั้นเท่านั้นที่เป็นคนสำคัญสำหรับฉันไม่มีใครเท่าเทียม พระองค์เท่านั้นเท่านั้นผู้คอยตระเตรียมหนทางที่ดีสำหรับฉัน พอได้พบพระองค์ ฉันจึงเข้าใจพร้อมก้าวไปยังมีจุดหมาย ขอสัญญาจะเชื่อฟัง เชื่อในพระคำ และจะทำเพื่อพระองค์ผู้เดียว พระองค์เท่านั้น เท่านั้นที่เป็นคนสำคัญ สำหรับฉันไม่มีใครเท่าเทียม พระองค์เท่านั้น เท่านั้นผู้คอยตระเตรียม หนทางที่ดีสำหรับฉัน พระองค์เท่านั้น เท่านั้นที่เป็นคนสำคัญ สำหรับฉันไม่มีใครเท่าเทียม พระองค์เท่านั้น เท่านั้นผู้คอยตระเตรียม หนทางที่ดีสำหรับฉัน
ท่านผู้ฟังคะ โลกในปัจจุบัน การสื่อสารมีวิทยาการที่เจริญก้าวหน้ามากนะคะ แต่การสื่อสารก็เป็นทักษะที่สำคัญของชีวิตคู่ด้วยเช่นกันค่ะ มันเป็นปัจจัยที่ช่วยคู่สมรสเกิดความผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แก้ไขความขัดแย้งระหว่างกันได้ และปรับตัวกับความตึงเครียดในชีวิตคู่เช่นกัน การสื่อสารที่ดีนะคะ จะช่วยชีวิตสมรสเป็นประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจและมีความสุขค่ะ การสื่อสารนะคะ เป็นภารกิจทางพัฒนาการที่สำคัญยิ่งของคู่สมรสนะคะ การสื่อสารที่ไม่ดีเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่สมรสไม่ดี และแก้ไขความขัดแย้งระหว่างกันไม่ได้ เมื่อไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้ ความสัมพันธ์ก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้น ก็มีการวิจัยพบว่า คุณภาพของการสื่อสารเป็นตัวที่บ่งชี้ถึงระดับความพึงพอใจในชีวิตสมรสนะคะ คู่สมรสที่มีการสื่อสารดี ก็จะมีความพึงพอใจในชีวิตสมรสในระดับที่สูง ท่านผู้ฟังคะ การสื่อสารเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน มีวิธีแลกเปลี่ยนสองแบบด้วยกันนะคะ ประการแรกคือ โดยใช้คำพูด ซึ่งมักมีเนื้อหาที่ชัดเจนนะคะ อีกประการหนึ่ง โดยไม่ใช้คำพูด ซึ่งสื่อโดยทางสีหน้า แววตา ท่าทางนะคะ แม้เนื้อหาในการสื่อสารแบบนี้จะไม่ชัดเจนเท่ากับแบบแรกนะคะ แต่ก็จะตรงกับความจริงและเชื่อถือได้มากกว่า การสื่อสารทั้งสองแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ ในคู่สมรสที่มีปัญหาการสื่อสารสองแบบนี้ มักจะมีความขัดแย้งกันได้บ่อย ท่านผู้ฟังคะ การสื่อสารอาจแบ่งตามเนื้อหาได้เป็นสองประเภทเช่นกันค่ะ คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับวัตถุหรือการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นคู่สมรสพูดคุยกันถึงกิจกรรมต่างๆที่จะทำกันในวันหยุด แล้วก็เนื้อหาที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกด้วย เช่นการบอกเล่าถึงความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆ คู่สมรสที่สื่อสารด้านวัตถุได้ดี อาจจะสื่อสารทางด้านอารมณ์ไม่ดีก็ได้ แต่คู่สมรสที่สื่อสารด้านวัตถุไม่ดี ก็มักจะมีปัญหาการสื่อสารด้านอารมณ์ร่วมด้วยเสมอค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ การสื่อสารยังแบ่งตามวัตถุประสงค์ได้สองประเภทใหญ่ๆนะคะ ประการแรกก็คือ การสื่อสารเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ ได้แก่การพูดคุยกันในเรื่องที่แต่ละคนสนใจ การเล่าเรื่องของตนเอง หรือเปิดเผยเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของแต่ละฝ่าย การสื่อสารแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคู่สมรสดีขึ้น และมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ ประการที่สอง การสื่อสารเพื่อแก้ปัญหา นั่นหมายถึงการพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งต่างๆ และหาวิธีแก้ไขที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ เขาได้มีการวิจัยพบดังนี้นะคะว่า ความบกพร่องในการสื่อสารชนิดนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความทุกข์ในชีวิตสมรส เพราะต่างฝ่ายอาจจะมีมุมมองที่ต่างกัน ช่วงนี้นะคะ ขอเชิญรับฟังเพลงไพเราะอีกสักเพลงหนึ่งก่อนค่ะ
อยากจะถามถึงในชีวิต เราให้ใครนำทาง อยากจะรู้เวลาอ้างว้าง ต้องการใครสักคน อยากจะถามถึงในชีวิต มีใครบ้างจริงใจ ให้ความรักและคอยห่วงใย โดยไม่หวังอะไร ตอบแทน พระเยซูเท่านั้น ที่อยู่เคียงข้างเรา ในยามท้อในยามเหงา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระเยซูเท่านั้น รักจริงไม่มีวันเปลี่ยน แม้วันคืนหมุน เวียนรักของพระองค์มั่นคง ตลอดไป อยากจะถามถึงในชีวิต มีใครบ้างจริงใจ ให้ความรักและคอยห่วงใย โดยไม่หวังอะไร ตอบแทน พระเยซูเท่านั้น ที่อยู่เคียงข้างเรา ในยามท้อในยามเหงา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระเยซูเท่านั้น รักจริงไม่มีวันเปลี่ยน แม้วันคืน หมุน เวียนรักของพระองค์มั่นคง ตลอดไป
ท่านผู้ฟังคะ การสื่อสารมีทั้งแบบที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมด้วยนะคะ ในที่นี้จะเสนอว่าการสื่อสารที่ไม่เหมาะสมนั้นเป็นอย่างไรนะคะ และมันมักจะเป็นการสื่อสารที่เราพบกันบ่อยๆ ก็คือว่า ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมสื่อสารกันนั่นเองค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายมีความขัดแย้งกันมาก จนพูดคุยกันไม่ได้ ต่างก็จะถอยหนีและแยกตัวออกห่างจากกัน บางครั้งมีการสื่อสารผ่านบุคคลที่สาม เช่น ภรรยาพูดผ่านลูกแทนที่จะพูดตรงๆกับสามีของตัวเอง การพูดผ่านบุคคลที่สามนี้นะคะ มักจะทำให้เนื้อความบิดเบือนไปได้จากเดิม และอาจจะเกิดความเข้าใจผิดตามมานะคะ อีกแบบหนึ่งของการสื่อสารที่ไม่เหมาะสม คือฝ่ายหนึ่งพยายามจะสื่อสาร แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามจะหลีกเลี่ยง การที่ฝ่ายหนึ่งหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่พูดคุยด้วย ก็มักจะมีสาเหตุเนื่องมาจากความกลัวว่า หากบอกความคิดเห็น ความรู้สึก หรือความต้องการของตนไปแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ยอมรับ หรือไม่เห็นด้วย บ่อยครั้งที่ฝ่ายแรกไม่ยอมพูดด้วย ก็เพราะว่าฝ่ายหลังไม่ยอมฟังนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้วิธีสื่อสารในเชิงลบ การสื่อสารในเชิงลบ ได้แก่การใช้คำพูดเชิงลบ สองแง่สองง่าม มีเนื้อความขัดแย้งกัน หรือมีการตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ พูดเชิงบังคับบ้างละ ดูถูกดูหมิ่นกัน โต้เถียงกัน หรือการบ่นว่า การสื่อสารแบบนี้นะคะ จะทำให้เกิดความรู้สึกในทางลบ เช่นทำให้โกรธ เสียใจ สับสน อีกทั้งยังทำให้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นจะดุดลงนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความตึงเครียดในชีวิตคู่ หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีปัญหาทางจิตใจอยู่แล้ว เช่นป่วยเป็นโรคจิตเภทหรือโรคซึมเศร้า ก็อาจจะเกิดอาการกำเริบได้ จากการศึกษานะคะ พบว่าความสัมพันธ์ของคู่สมรสจะดีขึ้นเมื่อคู่สมรสพูดคุยกัน โดยไม่มีอารมณ์เชิงลบ มีการมองตากันในขณะพูดคุย ภรรยาพูดน้อยลง และสามีก็มีโอกาสพูดมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังพบว่าความพึงพอใจของสามีจะลดลงหากมีการพูดคุยกันด้วยอารมณ์ที่เชิงลบนะคะ เมื่อภรรยาสื่อสารในลักษณะบ่นว่า สามีก็ไม่ตระหนักว่า หรือไม่รู้ตัวว่าทำอะไรผิด จะต้องแก้ไขอย่างไร แต่กลับมองว่าเธอเป็นคนขี้บ่น ฉะนั้นการสื่อสารในเชิงลบจึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การสื่อสารยังมีทั้งแบบเรียกร้องและการถอยห่างด้วยนะคะ ในการสื่อสารแบบนี้ ฝ่ายหนึ่งพยายามเข้าหาเพื่อออกคำสั่ง บ่น แล้วก็ตำหนิติเตียน ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามหลีกเลี่ยง ปกป้องตนเอง หรือเงียบเฉย การปฏิสัมพันธ์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบภรรยาพยายามเรียกร้องหรือเข้าหา ส่วนสามีก็จะพยายามหลีกเลี่ยง การสื่อสารแบบนี้นะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งระหว่างความใกล้ชิด หรือความเหินห่าง และความเป็นตัวของตัวเอง ภรรยาต้องการความใกล้ชิด ฉะนั้นเธอพยายามเข้าใกล้ บน แล้วก็ตำหนิติเตียนสามี ส่วนสามีก็พยายามถอยห่างออกมา โดยการหลบเลี่ยง ปกป้องตัวเอง ยอมแพ้ หรือไม่ก็อยู่เฉยๆ ไม่พูดคุยด้วย จากการวิจัยก็พบอีกเช่นกันว่า คู่สมรสที่มีปัญหามักจะหลบเลี่ยงไม่ยอมพูดคุยกันถึงความขัดแย้ง และมักจะมีการสื่อสารแบบเรียกร้อง หรือถอยห่างมากกว่าคู่สมรสทั่วไปค่ะ เมื่อคู่สมรสหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงปัญหานะคะ ก็จะมีการสื่อแบบเชิงลบมากขึ้น การสื่อเชิงบวกก็ลดลง หรือน้อยลง ผลที่ตามมานะคะ คู่สมรสจะไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งที่มีอยู่ได้นะคะ ปัญหาก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น และจะส่งผลให้การสื่อสารแย่ลงไปเรื่อยๆ ท่านผู้ฟังคะ เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อ ขอเชิญฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนนะคะ
ยามที่เราได้เคียงคู่กัน รักที่มีให้กัน จะเป็นพลังให้เรา คงจะมีอะไรมากมาย ที่ต้องเรียนรู้ไป เมื่อสองเราร่วมทางเดิน ตัวเราเองไม่รู้ หากพรุ่งนี้จะมีอะไรเข้ามา ให้เราต้องเดินฝ่าไป ให้เราต้องอดทน พระเยซู จะผูกพันเราสองคน และพระองค์จะนำให้สองเราเดินก้าวไป ขอสัญญา ว่าจะรักเธอและไม่มีวันห่างไป จะดีร้ายสองเราจะอยู่เคียงกัน ยามที่เราได้เคียงคู่กัน รักที่มีให้กัน จะเป็นพลังให้เรา คงจะมีอะไรมากมาย ที่ต้องเรียนรู้ไป เมื่อสองเราร่วมทางเดิน ตัวเราเองไม่รู้ หากพรุ่งนี้จะมีอะไรเข้ามา ให้เราต้องเดินฝ่าไป ให้เราต้องอดทน พระเยซู จะผูกพันเราสองคน และพระองค์จะนำให้สองเราเดินก้าวไป ขอสัญญา ว่าจะรักเธอและไม่มีวันห่างไป จะดีร้ายสองเราจะอยู่เคียงกัน ขอสัญญา ว่าจะรักเธอและไม่มีวันห่างไป จะดีร้ายสองเราจะอยู่เคียงกัน
ท่านผู้ฟังคะ เรากลับมาพูดคุยกันถึงเรื่อง การสื่อสารในชีวิตคู่สมรสนะคะ เรากำลังพูดถึงเรื่องปัญหาการสื่อสารในชีวิตคู่ ปัญหาการสื่อสารในระหว่างคู่สมรสไม่ได้อยู่ที่การขาดทักษะ แต่อยู่ที่การไม่ยอมสื่อสารอย่างเหมาะสมมากกว่านะคะ จากการสังเกตการพบว่า สามีและภรรยาแต่ละคนสามารถสื่อสารอย่างเหมาะสมได้ในสถานการณ์อื่นๆเช่นเมื่ออยู่กับคนอื่น ซึ่งอาจจะสรุปได้ว่าคู่สมรสมีความสามารถในการสื่อสาร แต่ไม่ได้นำออกมาใช้กับคู่ของตน ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้รับแรงเสริม หรือไม่มีแรงจูงใจอย่างเพียงพอ ที่จะทำการสื่อสารกันอย่างเหมาะสม ได้มีการวิจัยพบว่าคู่สมรสที่หย่าร้างมักมีการสื่อสารแบบไม่สร้างสรรค์ บ่อยกว่าคู่สมรสที่อยู่ด้วยกันนะคะ การสื่อสารที่ไม่สร้างสรรค์ได้แก่อะไรบ้างคะ ก็ได้แก่การที่พูดไม่ตรงเรื่องหรือพูดกำกวม เนื้อความไม่ชัดเจน เมื่อไม่ต้องการสานต่อบทสนทนา ก็จะเปลี่ยนเรื่องพูด โดยไม่ตอบสนองอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเหมาะสม อีกทั้งพูดแบบทายใจ ยืนยันว่าตนรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรอยู่ หรือไม่ก็พูดแบบเยาะเย้ยหรือถากถาง อีกทั้งพยายามทำให้คำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องที่ตลกหรือไร้สาระ หรือไม่ก็พูดสวนกลับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกถูกโจมตี และยังมีทั้งแปลความหมายสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดในเชิงลบ นี่แหละค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่สร้างสรรค์เลยนะคะ บางครั้งนะคะ คู่สมรสไม่กล้าแสดงความรู้สึกตรงๆออกมานะคะ จึงใช้วิธีสื่อสารแบบกำกวม ซึ่งมีเนื้อหาไม่ชัดเจน สามารถตีความได้หลายอย่าง หรือมีความสลับซับซ้อนทำให้เข้าใจยากนะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความสับสน ไม่แน่ใจว่าควรจะโต้ตอบอย่างไร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ฝ่ายนั้นจะถอยห่างออกมา เพราะไม่กล้าที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วย ท่านผู้ฟังคะ บ่อยครั้งที่คู่สมรสไม่สื่อสารกัน เพราะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเข้าใจเอง หรือน่าจะรู้เองโดยที่ไม่ต้องบอก แม้ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องบอกเลย คู่สมรสอาจจะคิดอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะบอกว่าอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว น่าจะรู้ว่าผมต้องการอะไร สามีก็สรุปว่าภรรยาไม่เข้าใจหรือไม่รู้ ก็แปลว่าเธอบกพร่องในหน้าที่หรือไม่สนใจเขา แต่แท้ที่จริงแล้ว การอยู่ด้วยกันมานานไม่ได้เป็นเครื่องรับรองว่าสามีภรรยาจะเข้าใจกันเสมอไปนะคะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบุคคลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็เป็นไปได้ยากนะคะ ที่จะสามารถเดาใจกันถูกต้องเสมอ ดังนั้นหากต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งทำสิ่งใด ก็ควรจะบอกให้รู้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ปัญหาที่พบบ่อยอีกประการหนึ่งก็คือ การอ้างถึงอดีต เมื่อมีการพูดคุยกัน ฝ่ายหนึ่งมักหยิบยกปัญหาในอดีตขึ้นมาต่อว่า โดยเฉพาะเรื่องความประพฤติที่ไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งๆที่ในปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้จบสิ้นไปแล้ว ในพระคำของพระเจ้าก็ได้บอกว่า ไม่จดจำความผิดนะคะ ให้มีความรักและความอดทนต่อกันเสมอนะคะ การพูดถึงเรื่องอดีตนะคะ มักจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา และทำให้การสื่อสารหยุดชะงักทันทีได้ บางครั้งฝ่ายหนึ่งอาจจะประชดโดยการทำสิ่งเก่าที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบ ทั้งนี้เพราะถูกลื้อฟื้นความผิดเก่าๆอยู่เสมอนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะว่า ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ท่านผู้ฟังคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ อยากจะเรียนให้ทราบว่า รายการพลังใจครอบครัว กลับมาพบกับท่านผู้ฟัง ในสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หากท่านผู้ฟังมีข้อเสนอแนะประการใดนะคะ หรือมีข้อติชม หรืออยากจะรับคำปรึกษา เรื่องปัญหาครอบครัว ท่านสามารถติดต่อกับทางรายการได้นะคะ โดยเขียนจดหมายจากหน้าซอง ถึงรายการพลังใจครอบครัว เลขที่ สามศูนย์เจ็ด รามคำแหงซอย หกสิบแปด หัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีครอบครัวที่ยั่งยืนและมั่นคง ดิฉันสาวลักษณ์อิทธิเวชขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ